ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 30 มกราคม 2566 นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์เลย และไม่มีบัญชีธนาคาร ตอนนี้นะครับเขาให้คุณเนี่ยสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ฟรี เพื่อที่จะผูกพร้อมเพย์รับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทำตามนี้ได้เงินเข้าบัตรชัวร์นะฮะอันนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์มาก่อนนะครับ คุณจะต้องมีบัญชีธนาคาร แต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีเงินฝาก ไม่มีเงินเปิดบัญชีทำไงดี ไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะเปิดบัญชีโดยไม่ต้องจ่ายเงินได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้าบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ การผูกพร้อมเพย์สามารถไปเปิดบัญชีธนาคารธนาคารไหนก็ได้นะครับ ไม่มีจำกัดเลยนะครับ และให้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้นนะครับ จะไม่รับผ่านโทรศัพท์มือถือนะ เมื่อคุณผูกพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากในอนาคตจะมีเงินที่กดเป็นเงินสดได้เนี่ยรัฐบาลก็จะโอนเข้าตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ และลิงก์กับบัญชีธนาคารของคุณนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งไปผูกบัญชีไว้กับธนาคารไหนก็ได้ ย้ำว่าเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องฝากเงินนะฮะแค่เปิดบัญชีด้วยเงิน0 บาทหรือฟรีนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับรอไปเช็คสถานะรอบที่ 2 แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวสตังค์ก็จะไปตามข่าว แล้วก็ทำคลิปสั้นๆมาบอกคุณผู้ชมผ่านหน้าจอ YouTube อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตังค์จะส่งข่าวให้คุณหน้าจอ YouTube ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ